อยากจะให้คนที่เป็นเจ้าของทีมหรือว่าน้องๆนักแข่ง เริ่มใส่ใจเรื่องของสุขภาพจิตของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะไป
อืม อืม
toxic ใส่ใครมันจะเป็นแบบแหล่งบ่มเพาะให้เราเป็นคนที่นิสัยไม่ดี
อืม
ไปโดยปริยายเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม Buddy Talk Hear Share Heal ฟังเพื่อเข้าใจแชร์ให้รู้สึกไปกับ Buddy Thai Application สวัสดีค่ะคุณผู้ดูและคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับ Buddy Talk แล้วก็ PJ นะคะ ก็ วันนี้เราพูดกันมาเยอะและเกี่ยวกับเรื่อง mental health ของเรา แต่เราอย่าลืมว่า mental health เนี่ยมันซ่อนอยู่ในทุกๆกิจกรรมชีวิตประจำวันของเรานะคะ ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่บอกได้เลยว่าจังหวะนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็คือการเล่นเกมนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเล่นกับคอมพิวเตอร์เล่นกับมือถือเล่นเพื่อคลายเครียดหรือเล่นแล้วเครียดกว่าเดิม อันนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบร่วมกันนะคะ วันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะ ผู้ก่อตั้ง community ของ e-sport ที่กำลังมาแรงมากตอนนี้นั่นก็คือ Athron นั่นเองค่ะ เราอยู่กับพี่เจดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอจวัฒน์สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีมากๆค่ะ แล้วก็เรามี real user
อ่า
ผู้ซึ่งเป็นทั้งผู้เล่น ผู้ติ่ง ผู้เสพ
พูดจริง
<laughs> อยู่ในคนเดียวกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันค่ะคืออย่างที่เกริ่นมาเลยค่ะพี่เจตว่ายุคนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วแหละที่เราจะต้องบอกว่ามือถือหรือ
อ่า ครับ อือฮึ
electronic device เนี่ย
อืม
มันมีอิทธิพลในชีวิตของเรามาก
ครับ
อย่างบัดดี้เองเราก็พยายามจะเอาเรื่อง mental health มาใส่ในมือถือใส่ในอะไรที่มันเป็นแบบว่าอยู่ติดตัวของผู้คนมากขึ้น
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็วงการ e-sport ก็เช่นกัน
อือฮึ อือฮึ
โด่งดังปรูดปราด
พูดปราด
มันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
จริงๆ ตอนนี้ถือว่าเป็นขาลง
อืม
ในอุตสาหกรรม e-sport ทั้งโลกนะฮะ
อ่า
เพราะว่าด้วยหนึ่งตัวเศรษฐกิจนะมันชะลอตัวนี่คุณพูดไปจะเครียดนะคือจริงๆ
ค่ะ โอเค
คือมันส่งผลทั้งหมด
อืม
ทั้งทุกๆ อุตสาหกรรมเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะฮะแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเป็น e-sport ในมุมมองของแค่ e-sport นะมันกำลังเติบโตอย่างเห็นได้ชัด
อืม อืม
ค่อยๆเติบโต เราจะเห็นพวกลีกต่างๆนะหรือว่าสโมสรต่างๆที่เกิดขึ้นมาเยอะมากเลย
อืม
ล่าสุดคือทางฝั่งซาอุดิอาระเบียก็ได้ประกาศมาว่าปี
อืม
2027 จะจัดโอลิมปิก
อืม
e-sports เกม
อ๋อ
อืม
ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกนะฮะที่จัด
เออใช่ คือเราต้องให้คำนิยามก่อนเนาะ ให้หนมให้คำนิยามดีกว่า
อืม
ผู้เสพและผู้เล่นตัวจริงเนี่ย e-sport นี่มันคือยังไง
อ่า
อีสปอร์ตสำหรับหนูก็คือแบบเหมือนสปอร์ตมันคือกีฬาเนาะแต่
อือฮึ
อืม
ว่ามี E เข้ามา E นี่คืออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเหมือนมันเป็นการเอาอิเล็กทรอนิกส์อะมาเล่นเป็นสปอร์ต
อ่า อืม
มาทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันคือการแข่งขันจริงๆไม่ใช่การเล่นสนุกสนุกจริงๆ
อือฮึ อือฮึ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบมีความจริงจังมากขึ้นมี
ครับ
อืม
โค้ชมีทีม มีแบบ
การคัดตัวอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆทัวร์นาเมนต์อะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ยเออมันทำให้เหมือนมีความจริงจังมากขึ้นในการเล่นเกมประมาณ
อืม อือฮึ
ถ้าถามแบบ
อืม
อืมอืม
ผู้ไม่ทราบอย่างพี่เจ คือหมายถึงว่าการเล่นเกมไม่ได้เท่ากับ
ฮะ
e-sport
อือฮึ
อืม
ใช่ไหม เข้าใจถูกไหมคะ
ใช่ เพราะว่าบางเกมไม่ได้ถูกกำหนดลงใน e-sport
อืม
อ๋อ
อ่า มันไม่ใช่ทุกเกม
ต้องเป็นเกมที่มีการแข่งขัน
อืม
กับ player คนอื่น
ใช่แล้วก็มีผู้เล่นเยอะพอสมควร
อืม
แล้วก็กฎกติกาต่างๆก็เข้าเกณฑ์
อืม
นะฮะถึงจะได้เข้าไปบรรจุอยู่ใน e-sport
ซึ่งแน่นอนว่า e-sport ตอนนี้มันใหญ่มากถึงขั้นว่ามันจัดโอลิมปิกได้จัดเป็นแบบว่าทัวร์นาเมนต์มีหลากหลายมากอย่างที่หนมบอกนะมีทั้ง
อืม ใช่
อืม
ผู้เล่นแบ่งเป็นทีมมีแฟนคลับ
อืม อืม
อืม
มีแบบกิจกรรมมากมายแปลว่าเรื่องของสุขภาพจิต
ครับ
มันต้องมีเพราะว่าอย่างเนี่ยเราทำ
อือฮึ
Buddy Talk เราพยายามเอาหลากหลายวงการมาคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องสุขภาพจิตในวงการของคุณมันเป็นยังไงบ้างอยากฟังค่ะว่าในวงการ
อืม อ่าฮะ
e-sport เรื่องสุขภาพจิตมันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเรื่องสุขภาพจิตเป็นประเด็นสำคัญณตอนนี้นะเพราะว่าด้วยการแข่งขันที่มันสูงขึ้นแล้วก็ผู้เล่นเพิ่มขึ้นอย่างที่พี่เจตบอกว่าอุตสาหกรรมมันค่อยๆโตขึ้นแน่นอนว่ามันจะมี
อืม อืม
stakeholder หรือว่ามีผู้เล่นอื่นๆเนี่ยจะเข้ามา ชิงรางวัลชิงเงินรางวัลเงี้ยเยอะแล้วก็มันมีทั้ง
อืม
Pro League นะ semi-pro เนี่ยมันจะมีหลาย tier มากๆเลยซึ่งแต่ละ tier มันก็จะมีเงินรางวัลแล้วก็
อืม
พวกค่าตอบแทนเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือการจัดแข่งลีกหนึ่งลีกเนี่ยคือต้องการแค่ผู้ชนะแค่ทีมเดียวฉะนั้นแล้ว
อ
มันจะมีหลายสิบทีมหลาย20ทีมแล้วก็แต่ในแต่ละเกมนะฮะมันก็ต้องมาชิงให้ได้ฉะนั้นแล้วมันก็เกิดความกดดันในนักแข่ง
ื ม อ่า
เกิดการกดดันในทีม
อืม
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆทีมก็อาจจะยังไม่ได้ concern ถึงเรื่อง mental health พอสมควร
อืม อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะถ้าประเทศไทยอ่ะ
อืม
อาจจะน้อยยังน้อยเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ว่าก็เริ่มมีกระบวนการที่มีนักจิตวิทยาหรือว่าเป็นคนที่เป็น
อืม อืม
entertainer เข้าไปเพื่อทำให้ นักแข่งอะดู relax แล้วก็ไม่เครียดเพราะว่า
อืม
การแข่งหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีการเก็บตัวนะเก็บตัวการฝึกซ้อม
อืม
อืม
นะครับฉะนั้นแล้วมันจะมีความคาดหวังหลายๆอย่างทั้งคาดหวังจากตัวทีมเองคาดหวังจากผู้เล่นเอง
อืม อ่า อ่า
และความคาดหวังจากแฟน
อืม
อ๋อนี่ถ้าเทียบเคียงบริบทแบบสมมติในวัยพีเจเป็นเด็กเนาะแบบมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการประกวดร้องเพลง
ๆอ่า
เวทีเรียลิตี้ต่างๆ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งเราเทียบเคียงว่าสมมติในยุคนั้นอะ mental health มันก็มีการแข่งมีความคาดหวังจากทั้งคนที่เรารู้จักคนที่เราไม่รู้จักมีแฟนคลับมีอยากชิงรางวัลอยากเป็นที่หนึ่งมีความแบบกดดันหลายจุด
อืม ครับ อือหือ อือหือ อืม อืม
อืม
มากๆอยากฟังจากหนมดีกว่าว่าแบบ
อืม
อืม
ในฐานะคนที่เสพวงการนี้เนาะเออมันเป็นยังไงเราคาดหวังกับเขาแค่ไหนแบบนั้นเลยไหมเหมือนพี่แบบเชียร์เดอะสตาร์อย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืมอืม เออ <laughs> เอาส่วนตัวถ้าสมมติว่าถอดหมวกเรื่องสุขภาพจิตออกไปแล้วก็แอบคาดหวังเนาะ
อ่า
อืม
ทีมไหนเราเชียร์ทีมไหนเราชอบเราก็อยากให้เขาแบบทำให้ดีเล่นให้ดีได้แบบถือถ้วยซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เข้าอืม อืม
อืม
ว่าพอสวมในหมวก นักสุขภาพจิตแล้วพอเราอยู่ในวงการนี้แล้วเราก็เข้าใจว่ามันกดดันมากๆซึ่งอย่างที่พี่เจตบอกเมื่อกี้ค่ะว่า ตัวในไทยอ่ะเขายังมี
อืม
awareness เรื่องนี้ค่อนข้างน้อยแต่ถามว่ามี
น้อย
อืม
ไหมมีซึ่งดีใจมากๆที่แบบว่ามีนักจิตหรือว่ามีนักสุขภาพจิตหลายๆคนที่เข้ามาช่วยเหลือในตัวทีม
มี ครับ
e-sport เนี่ย
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ช่วงที่เป็นทัวร์นาเมนต์เนาะพี่เจตมันมีก่อนหน้านั้นอีกตอนซ้อมตอนเริ่มทัวร์ระหว่างทัวร์เขาก็ยังซ้อมกันอยู่ทุกๆวันซึ่งมันมีความกดดันซึ่งนอกจากกดดันในทีมแล้วบางทีก็กดดันจากแฟนคลับหรือ
อืม
อืม
ว่า
อ่า
กดดันจากบางทีเขาไปแยกส่วนตัวหนุ่มแชร์ประสบการณ์คือเหมือนแบบ ติ่งน้องคนนึงที่เป็นแบบว่าเกมเมอร์อย่างเงี้ยน้องเขาก็แบบแชร์ว่าบางทีผมก็ไปแยกเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยพอแยกเล่นคนเดียวแล้วด้วยความตัวคนเดียวเนาะแต่ว่า
อืม อืม อืม
random ไปเป็นทีมอะบางทีเขาก็เหมือนแบบโดนจู่โจมด้วยคำพูดบางอย่างที่มันแบบบั่นทอนจิตใจว่า
อืม
อืม
แบบเฮ้ย กากจังเป็นนักแข่งจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
แบบบางทีเขาก็เหมือนต้องรับความกดดันนั้นมาคนเดียวทั้งๆที่แบบเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับทีมเขาก็ไม่กล้าเอาไปปรึกษาคนในทีมเพราะว่าเขาแยกไปซ้อมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
อืมอืม
ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่แบบพอ back กลับมาว่าเรื่องการเล่นเกมอะบางทีมันแบบ effective มากกับเรื่องสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
individual เป็นทีมหรือว่าเป็นทั้งหมดเลยภาพรวม
อืม อืมอืม
อืม
อืมเท่าที่ฟังเนี่ยคือเรามองในมิติของความกดดันก่อนเนาะ
อืม
ว่าคนที่เป็น player เนี่ยโอ้โหรับความกดดันมากมายเต็มไปหมดเกมก็ต้องชนะเพื่อนร่วมทีมก็ต้องเล่นให้ถูกจริตกัน
อืม
อืม
ไหนจะแฟนคลับอีกไหนจะรางวัลที่อยากได้อีก
อืม
ครับ
แล้วในมุมกลับกัน zoom in เข้าไปเพิ่มเติมว่าจริงๆในเกมเฉยๆเนี่ยก็
อืม
toxic ไหมพี่เจษ
ส่วนใหญ่จะมีความ toxic แต่ละ tier นะ
อืม
ในแต่ละ tier อย่าง let's say ว่า ROV
อืม
มันจะมีเป็น tier ต่างๆนะ
อืม
tier ล่างๆที่เป็น diamond หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเจอใครก็ไม่
เออ
อืมอืม
รู้ที่แบบมาสาดอารมณ์ใส่กันบางคนก็พิมพ์เร็วบางคนก็เปิดไมค์ด่าเลยซึ่งพี่เจเคยเจอ
อืม อืม
<laughs> เคยเจอ
เคย
พี่เจ
เคย
เจอ
ดเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำคะ
เจอ ทั้งสองอย่าง
โอเค
<laughs> เคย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 ตอนหัวร้อนคือแบบว่าทำไมแบบไม่เดินเกมทำไมไม่รู้ตำแหน่งเล่นอะไรว่าไม่ดูทีม
เฉลยแล้วโอเคโอเค เออเออ อืม
มันมีความหัวเสียตอนนั้นนะก่อนที่มาทำ
อืม
e-sport community เนี่ยเคยมีความหัวเสียว่าเราคาดหวังว่าเราอยากจะ
อืม
อืมอืมอืม
ขึ้
อืม
นได้ดาวอะแต่เรามาเสีย
อืม
อืม
ดาวให้กับแบบโอ้โหตายแล้วผู้เล่นแบบว่าเรา
อืมอืม
อืม
random อะ
อืมอืม
อืม
คือเรา individual อย่างที่หนมบอกว่า
อืมอืม
อย่างพี่เจตเล่นคนเดียวแล้วกว่าจะไต่ rank ขึ้นมาได้โอ้โห
อืมอืมยากมาก
ยากลำบากไม่รู้จะเจอใคร random เจอใครแต่ว่าถ้ามีเพื่อนเล่น3
อืม
อืมอืม
คน4 คนเงี้ย5คนเงี้ยก็คือจะสบายมากเลยคือจะสื่อสารกันรู้เรื่องอันนี้
อืมอืม
อืม
คือความ toxic ที่เจอมาถ้าเป็น individual หรือว่าเป็นคนผู้เล่นแค่คนเดียวเข้าไปในเกมแล้วก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้
อื ม มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแบบเกมแบบในเซิร์ฟหนึ่งอันมัน random คนมา
เออ ใช่
แล้วเราก็ใช้ความสบายใจตรงที่ว่าฉันไม่รู้จักเธอเธอก็ไม่รู้จักฉันเพราะว่าชื่อในเกมเราไม่ได้ใช้ชื่อตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
อืม
อยู่แล้วถูกไหมเราก็ใช้ชื่ออะไรก็ได้แล้วมันไม่ได้มีการเปิดเผยโปรไฟล์กันด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
แล้วยิ่งแบบถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์เล่นเกมตื่นเต้นอย่างเงี้ยอะดรีนาลีนเราก็ เต็มที่
อืม
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจหรือการอะไรมันก็เดี๋ยวนั้นเลยมันไม่ได้ทันแบบคิดวิเคราะห์หรือว่าแบบมาแยกแยะว่าคำนี้ควรพูดหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าถ้าอย่างเรารู้จักกันอย่างเงี้ยเวลาเราอาจจะอยาก
เออ อืม อืม
feedback กันเราก็อาจจะคิดสักหน่อยว่าพูดยังไงดีให้เขาได้ประโยชน์นู่นเนี่ยแต่พอมันอยู่ในเกม
อืม อืม อืม
ทั้งไม่รู้จักกันทั้งไม่เปิดเผยตัวตนทั้งตื่นเต้นอีกมาแน่
อืม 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 อืมเต็มที่
จะใส่เต็มไปเลยอย่างเงี้ยหรือเปล่าเป็น
อืม
เต็มที่
ไปได้ไหมเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้นะคะ เอาจริงๆแบบบางทีหนูก็นอยนะแล้วน้องพี่เจดบางทีแบบว่าเราเล่นก็แพ้วันเนี้ย
อ่าฮะ
โอ้โหเล่นไป10เกมดาวเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแล้วเราจะจัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงเราไม่รู้จะไป
อืม อืม
อืม
ถามใครเพราะว่าแบบบางทีกลับไปถามเพื่อนที่เขาไม่เล่นเกมอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เข้าใจเราว่าแบบนอยอะไรแค่เกมเองอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นที่พี่เจดแชร์ว่าแบบมีทั้งหัวร้อนเองไปด่าเขาด้วยตัวเองแล้วก็หัวร้อนเองตอนนั้นแบบพี่เจดจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงอะคะ
อืม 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 จริงๆณตอนนั้นอ่ะคือหงุดหงิดเราโตแล้วแหละ
อืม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 
หงุดหงิดเราแค่หงุดหงิดแล้วเราก็แบบเปิดไมค์เลยแล้วก็อ่ะ
อืมอืมอืม อืม
พ่นไปตึ๊ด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 แต่พอเราจบเกมนะเกมหนึ่งถ้า
อืม
ROV เนี่ยประมาณสัก20นาทีประมาณ 15-20 นาทีอย่างเงี้ยแล้วเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นคือแค่ครั้งเดียวนะด่าครั้งเดียว
อืม อืม
<laughs> ด่าครั้งเดียว
นะครั้งเดียวเออ
ตอนนั้นคือเล่นประมาณสัก เกือบชั่วโมงอ่ะก็คือ 20ประมาณ5เกมประมาณเนี้ยแล้วก็มาเกมที่5แบบซึ่งแบบมันไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความหัวร้อนเกิดขึ้น
ค่ะ เออ อืม
ก็ มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจว่าเอ้ยแล้วเราจะไปด่าเขาทำไมวะ
อืม อืม
อืม
มันมีครั้งหนึ่งนะพี่เคยโพสต์ใน Facebook ของตัวเองที่เป็นส่วนตัวเนี่ยโพสต์ว่า กระบวนการคิด หรือว่าตรรกะของคนเล่นเกมในแต่ละประเภทเนี่ย
เออ
<laughs> มันส่งผลให้เห็นว่า background ของเขาเป็นยังไง
อืม
อืม
คือความเป็น leadership followership หรือว่าการเล่นตามแผนหรือว่าการดูเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะส่งผลเลยว่าคนนี้มีตรรกะในการใช้ชีวิตการตัดสินใจ
อืม
อืม
ซึ่งมันลงไปลึกขนาดนั้นเลยนะ
ก็จริงก็ถูกเอ
ใช่ <laughs>
อ
เพราะมันคือแบบเหมือนตัวละครอวตารที่เราสามารถ
ใช่ใช่ อืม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 
perform อะไรมาก็ได้ตามความคิดของเราเพราะเราใช้ตรรกะเราใช้สมองในการเล่นถูกปะ
อืมอืม อืม อืม
ตอนนั้นก็เลยบอกว่าโอเคงั้นรู้สึกผิดก็คือจะไม่หงุดหงิดก็คือแบบปล่อยวางก็คือแบบโอเค
อืม
จบเกมก็คือจบ อืม
อืมก็คืออย่างที่เราบอกอะแบบบางทีเราเล่นเกมเพื่อคลายเครียด
ครับ
หรือเล่นไปสักพักเครียดกว่าเดิม
<laughs> หัวร้อน
<laughs> ก็เป็นเรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริง
อืมอืมอืม
ทีนี้มองในแง่มุมของคน build community นี้
อืม
ครับ
ขึ้นมาละกันค่ะว่าแบบอยากฟังตัวอย่างสนุกสนุกพี่เจตมันเป็นยังไงบ้างคือเราดูทั้งมิติของผู้แข่งที่เขาเป็นแบบ serious player professional player เนาะเขาก็คงมีในแง่มุมของความกดดัน
<laughs> อืม อืม
เหมือนเราเชียร์เดอะสตาร์เราสมัยก่อนเนาะเราก็จะแบบทำไมไม่ร้องเพลงดีทำไมร้องเพี้ยนเราก็จะมี expectation ซึ่งเขาก็ต้อง
อ่า อ่าฮะ
carry ในส่วนนั้นด้วย
อืม
zoom in เข้ามาในทางมิติของผู้เล่นเองเล่นสะสมดาวเล่นกี่รอบเล่นเจอใครก็ไม่รู้ในการ build community นี้ขึ้นมาค่ะตรงไหนน่าเป็นห่วงที่สุดพี่เจ
จ เรื่องของความรู้ความเข้าใจ
อืม
ของวงการแล้วกัน
อืม
ขององค์กรก็เป็นภาพรวมเลยจริงๆคือเกมแต่ละเกมมันมีจุดประสงค์ purpose ของเกมแต่ละเกมอยู่แล้วบางทีเป็นเกมยิงบางทีเป็นเกมตีป้อมอะไรเงี้ยมันมีหลายเกมมาก ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เล่นเกมนะจะอายุนะครับประมาณสัก let's say ประมาณ 10 ขวบ
อืม
ขึ้นไป 13อะไรเงี้ย
อืม
คืออย่างที่พี่เจตทำไอตัว101 eSport Challenge Session นะคนที่เข้ามาลงทะเบียนฟังเนี่ยต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่อายุประมาณ
ค่ะ
12 สูงสุดคือ 49 range ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรขึ้นอยู่กับเกมนะ
อ๋อ อืม อืม
อย่างเกม eFootball อะไรเงี้ยที่เป็นเกมบอลแบบคนที่เล่น
อืม อืม
Winning มาก่อนก็คือจะอายุประมาณสักเนี่ย 30 โตหน่อย
โตหน่อยอ่า
แต่ถ้าเป็นแบบ ROV PUBG Free Fire โอ้โหแบบ
อืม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 
12 13เงี้ยซึ่งแน่นอนว่า มันจะมีความอะไรความรู้ความเข้าใจอ่ะไม่เท่ากัน
อืม
แล้วพอคนหลาย ๆ gen มารวมอยู่ใน community เดียวเนี่ยมันจะเกิดวิธีคิดที่ต่างกัน
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นความน่ากังวลว่าแต่ละ gen คือผู้ใหญ่แน่นอนว่ามันเข้าใจง่ายกว่า แต่ว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเพราะเด็กจะเน้นเรื่องของ emotional เป็นหลักความมันความสะใจความสนุกความโหนะฮะ
อืม อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลถ้าเป็นเรื่องของ community คือเด็กๆแต่ละคนไม่ได้มีผู้ปกครองที่จะคอยชี้แนะบางผู้ปกครองบางคนไม่ได้เล่นเกมผู้ปกครองก็ยังมองว่าเฮ้ยเกมเนี่ยมันทำให้เป็นแหล่งซ่องสุมทำให้เด็กแบบเกิด
อืม อืมอืม อืม
สะสมความรุนแรง
อืมอืม
เรื่องนู่นนั่นนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยถ้าเข้าใจมันนะ
อืม
แต่แต่ละเกมมันมี purpose ของมันอย่างที่พี่เจตบอกอันนี้คือสิ่งที่กังวลว่าถ้าเด็กๆเล่นเกมเนี่ยแล้วผู้ปกครองไม่เข้าใจในเกมแต่ละเกมเนี่ยหรือไม่เข้าใจอุตสาหกรรมนะก็อาจจะทำให้
อืม
เด็กไปผิดทางเพราะว่าเขาไม่เข้าใจในการโอเคมันคือเกมนะมันต้องยังไงนะแยกออกจากกันนะอันนี้คือความน่ากังวลของตัวตอนทำ
อืม อืม อืม
community
แปลว่าถ้าสรุปมวลรวมๆอ่ะมันก็คือเรื่องของ awareness เนาะแล้วก็เรื่องของวุฒิภาวะด้วยว่า
อืม
อืม
แบบว่าบางคนมันมาไม่เท่ากันอ่ะเออแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือแต่ละคนยิ่งมาไม่เท่ากันแต่เขารู้เท่าทันความรู้สึกเขาไหมอันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่ง
ใช่ อืม
อยากฟังจากหนมดีกว่าในฐานะผู้เล่นและผู้เสพอย่างเงี้ยผู้ติ่ง <laughs> ผู้ตามด้วยอ่ะเออแบบแล้วหนมก็มี
พูดสิ
knowledge ในด้านของเรื่องแบบ psychology อยู่แล้วอะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราจะต้องทำแคมเปญร่วมกัน
อืม อืม
เพื่อแบบ แก้ไขปัญหาเนี่ยเออหนุ่มคิดว่าเราเริ่มตรงไหนได้บ้าง
อืม
จริงๆ การสร้าง community แบบที่พี่เจทำก็น่าสนใจนะคะ เมื่อกี้จริงๆ แอบอยากถามพี่เจเพิ่มเติมว่าแบบพอมันเป็น community เนี้ยมันมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง แต่ว่าเบื้องต้นคือก็เคยเข้าไปใน community หนึ่งเหมือนกันที่เป็นเกมเมอร์แต่มัน toxic มากพูดเลยว่าแบบมันมีความ
อืม
toxic มากๆกว่า community อื่นๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าด้วยความคาดหวังว่าต้องชนะ
อืม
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 แล้วคำว่าชนะมันเป็นตัวบ่งบอกถึงว่า you จะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้เหมือนคนก็มองแค่ว่าขาวกับดำอะค่ะ
อืม
พอมันดำปุ๊บทุกคนก็ดำดำดำแย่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 พอขาวก็ดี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 หรือว่าบางคนแบบพอขาวแล้วก็อิจฉาอิจฉาอิจฉาอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม อืม
self awareness แล้วก็การเข้าใจคนอื่นนี่แหละการ get ว่าเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเราเล่นแพ้เพราะว่าอะไร เพราะ strategy หรือเปล่าเพราะ draft ไม่ดีหรือว่าเพราะตัวเราเองยัง skill ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยสิ่งแบบสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมัน back กลับมาที่แบบ self awareness แล้วก็พออย่างที่เราพูดมาตลอดเนาะก็คือถ้าเราเข้าใจตัวเองเราก็จะเข้าใจคนอื่น อันเนี้ย หลายๆคนที่เล่นเกมเขาก็อาจจะขาดสิ่งนี้ไปเหมือนกันเนาะจากที่เคยไปสิงใน community มา อาจจะถามรีวิวพี่เจดด้วยว่าแบบ
ครับ
community ของ Athron เป็นยังไงบ้างความ healthy
ค่อนข้างจะค่อนข้างจะ
<laughs> ตอนนี้
healthy เพราะว่า
โอ
อืม
ด้วยสิ่งที่เราพยายามแบบ
เคโอเค
fundamental นะคือการปูพื้นฐานของความรู้ในอุตสาหกรรม
อืมอืมอืม
e-sport
อืม
อืม
ทุกๆทุกๆมิตินะเป็น ecosystem แหละมันไม่ใช่แค่การเล่นเกมอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่เกมไม่ใช่แค่เรื่องของผู้เล่นผู้ทีมอะไรเงี้ยแต่มันคือเรื่องของ
อืม อืม อืมอืม
ecosystem ทั้งหมดที่มันหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมนี้ให้มันเติบโต
อืม
อืม
ค่อนข้างที่จะ healthy แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ใหญ่
อืม อ่า
เข้ามาอย่างพวกอาจารย์คุณครู
อืมอืม
ของชมรมต่างๆอย่างเช่นื
อ ม
จากป้าตรงอะไรเงี้ยอาจารย์เอ็มนะขออนุญาต
อืม
เอ่ยชื่อแกก็เข้ามาใน session ทุกๆ session แล้วก็พยายามดึงเด็กๆเข้ามาฟังเพราะว่าสิ่งที่
อืม
Athron กำลังทำมันคือการ
อืม
educate เรื่องของประสบการณ์ของแต่ละคนอย่างล่าสุดก็คือแบบพี่พีเจกับพี่ขนมมา
อืม
talk แล้วก็มีคนเข้ามาฟังในเรื่องของ
อืม
mental health แล้วก็เกิด awareness ว่าเออมันต้องรักษาเรื่องของใจด้วยเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราไปโฟกัสเรื่องของ
อืม
strategic แล้วเราไม่ได้ไม่โฟกัสเรื่องของ mind เลย ซึ่ง mind สำคัญมากในการ drive strategic ให้มันเกิดขึ้น
อืม
ถ้า mind ไม่ดีหรือว่าถ้าใจหรือว่าถ้าสุขภาพจิตไม่ดีแน่นอนว่าวิธีคิดก็จะงงตรรกะก็จะแบบเรียงผิดเลย
อืม
แล้วก็จะแยกไม่ได้ว่านี่คือเรื่องอะไรเรื่องอะไร ฉะนั้นแล้ว
อืม
mental health ในอุตสาหกรรม e-sport หรือว่าทุกๆ อุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญเพราะมันขับเคลื่อนด้วยคน มันไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยโ
อืม
อืม
ปรแกรม AI หรือว่าอะไรถูกไหมฉะนั้นแล้ว ความรู้สึกหรือว่าจิตใจหรือว่า
อืม
mind เนี่ยสำคัญทุกๆ อุตสาหกรรมนะ
อืม
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้สมองเยอะอย่าง e-sport คือใช้วิธีการคิดแล้วก็เล่นมันไม่ใช่ physical
อืมอืม อืมอืม
กีฬานะที่ใช้แบบ ร่างกาย
ร่างกาย
แต่เราใช้แบบสมองเยอะพอสมควรฉะนั้นแล้วอันเนี้ยสำคัญ
อืม
mental health เลยสำคัญในอุตสาหกรรม
อืม
e-sport มาก
เออยิ่งฟังยิ่งเห็นจุดเชื่อมโยงค่ะว่าแบบจริงๆมันสำคัญมากเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ Buddy พยายามจะพูดตลอดเลยก็คือเราอยากจะให้คนเข้าใจว่าสุขภาพกายดีได้ด้วยการออกกำลังกาย
ๆอืม
อืม
สุขภาพใจก็ดีได้ด้วยการทำฝึกแบบฝึกหัดบ่อยๆ
อืม
ฝึกให้ใจอยู่กับตัวเองฝึกให้ใจรู้เท่าทันว่าเฮ้ยเครียดเอ้ยเรากังวลเกินไปเราตื่นเต้นเกินไปเรามีความสุขเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราก็ลองเก็บตรงเนี้ยมาเป็น
อืม
pattern ซึ่งอย่างหนึ่งเลยพอมองในมิติของพี่เจตเมื่อกี้ก็จริงนักกีฬา e-sport
อืม
นั่งเฉยๆเนาะ
ใช่
แล้ววางแผนแล้วก็อยู่กับหน้าจออยู่กับ
อืม
community อยู่กับผู้คนที่อยู่ในแวดวงตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของ
อืม
สุขภาวะทางจิตของเขาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆอาจจะต้องแบบหาจุดเริ่มเนาะเล็กๆน้อยๆที่
อืม
input แล้วก็ educate เข้าไปทำให้วุฒิภาวะที่แบบว่ามี range อายุที่กว้างมากความเก่งความโปรที่กว้างและหลากหลายเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงตรงกันอันนึงซึ่งอยากจะขอแชร์ค่ะคือแบบพี่เจรู้สึกว่าจริงๆในยุคนี้เราใช้มือถือเป็นอวัยวะที่แบบ
อืม
มันต้องมีอ่ะคือเราออกจากบ้านไม่มีอย่างอื่นได้แต่ต้องมีมือถือไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้เนาะ
อืม
มือถือเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าใช้เล่นเกมก็ได้ใช้หาความรู้ก็ได้ใช้
อืม อืม
ขอความช่วยเหลือก็ได้
ครับ
แบบอย่างของ Buddy อย่างเงี้ยค่ะเรานอกเหนือจากจะมี mood tracking มีใดๆตรงนี้เราก็มีปุ่ม SOS
อืม
ที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะฝากไปถึง community ของ e-sport ก็ได้เนาะ
อืมอืมอืม
ว่าแบบเมื่อเราไปถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้เราเครียดเรามีภาวะหรือว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราสังเกตตัวเองแล้วมันเริ่มไม่โอเคแล้วทาง Buddy เองอะค่ะก็จะมีปุ่ม SOS ที่จะแบบเชื่อมโยงต่อไปสู่นักจิตหรือว่าเพจต่างๆที่จะให้คำปรึกษาเรื่องพวกนี้ได้เช่นเดียวกัน
อืม
อืม บางทีเราแบบเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นทีมหรือว่า random ไปเจอใครอ่ะเราไม่รู้ตัวเองเนาะว่าเราทำอะไรลงไปแบบที่พี่เจดพูดเมื่อกี้ว่าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพูดอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบเผลอสบถเผลอเปิดไมค์ด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมา remind ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่เฮ้ยเราเผลอทำอะไร toxic ลงไปถ้าสมมติว่าเราไม่มี
อืม
self awareness ในเรื่องเนี้ยเราก็จะทำมันอยู่งั้นอะ toxic toxic มันจนมันก่อเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ดีอะค่ะถ้าสมมติว่าเรามี
อืม
self awareness ตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำเนี้ยมันก็คงจะดีมากๆแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถมี self awareness ได้ด้วยตัวเองมีคนอีกมากมายที่พร้อมจะ มีคนอีกมากมายที่พร้อมจะ reflect เรา
อืม
เนาะอย่างที่พี่เจบอกมีทั้งแบบตัว SOS ของ Buddy อะนอกจากที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญบางทีเราก็มีให้มาพิมพ์ <laughs> ระบายบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบง่ายๆ mood tracking อะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้ว่าเฮ้ยเล่นเกมเสร็จวันนี้หัวร้อนโกรธหรือว่าวันนี้ฉันได้ดาวเพิ่มอย่างสาสมใจมาก
อืม อืม
happy สุดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันที่เราจะได้รู้ว่าแบบวันวันหนึ่งอะ <laughs> เรามี mood อะไรบ้าง self awareness เราดีแค่ไหนแล้วเราก็กำลังอยู่ในวิกฤตหรือว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนที่โอเคอยู่นะยังไปได้ต่ออยู่อะไร
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่เจตฝากละกันถึง ในฐานะของคนที่ build community นี้เนาะเราก็เห็นแบบจริงๆเราดีใจมากที่พี่เจตเป็นคน build community ที่มัน upcoming แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะ input ในเรื่องของ mental health เข้าไปด้วยอยากให้พี่เจตฝากละกันค่ะถึง
อืม
community นี้ที่กำลัง build อยู่ในแง่มุมของ mental health ค่ะ
อืมจริงๆก็ Mental health อย่างที่พี่เจตบอกไปว่ามันเป็นแบบ fundamental
อืม
มันเป็นแบบพื้นฐานของการพัฒนาประเทศด้วยซ้ำเพราะว่าจริงๆคือประเทศจะเจริญได้มันมาจากคนในประเทศ
อืม อืม อืม
ซึ่งคนในประเทศมันต้องพัฒนาทางเรื่องของ mindset นะ skill set ซึ่งมันต้องไปทั้งสองอย่าง แต่คนส่วนใหญ่จะไปโฟกัสถึงเรื่องของ skill set
อืม
ความที่เป็นแบบ hard skill ต้องแบบ 1 2 3 4 แต่ลืมพัฒนาเรื่องของ soft skill หรือว่าพัฒนาเรื่องของ mind นะครับซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้คนรู้สึกอยากที่จะทำให้มันสำเร็จ ฉะนั้นแล้วจริง ๆ แล้วไอ้ตัวทุกๆอุตสาหกรรมเลยแล้วกันพี่เจตขออนุญาตพูดภาพรวมทุกๆอุตสาหกรรม สำคัญมากๆ คือเรื่องของการดูแลใจของคนในองค์กร หรือคนในประเทศ เพราะว่า vibe ของมันน่ะงานหนักงานยาก หรือว่างานอะไรต้องใช้ตรรกะหนักๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าสมมติว่ามันมีการ support เรื่องของ mind นะเรื่องของใจเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยมันทำให้ มีพลังมากกว่าการใช้แค่ skill อย่างเดียวอะ มันคือแบบฉันอยากทำให้ฉันอยากทำให้มันดี ฉันอยากทำให้ดี ถ้าทุกคนมีวิธีคิดนี้หมดนะคือแบบว่ามันไปได้ไกลมาก แต่ถ้ากลับมาตรงตัว community ของ e-sport เอง สิ่งสำคัญคืออยากจะให้ คนที่เป็นเจ้าของทีม ผู้บริหารทีม หรือว่าน้องๆนักแข่ง เริ่มใส่ใจเรื่องของสุขภาพจิตของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะไป toxic ใส่ใคร ถ้าอย่างขนมไปเจอ community ที่แบบมันโอ้ toxic มากเลยเงี้ย มันจะเป็นแบบแหล่งบ่มเพาะให้เราเป็นคนที่นิสัยไม่ดี ไปโดยปริยาย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติ แล้วถ้าสมมติเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกโอเคเป็นเรื่องปกติแล้ว มันก็กับว่าเราดึงคนอื่นให้ลงมาด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำผิดหรือว่ากำลังไปในทิศทางที่ผิดอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นแล้วไอ้ตัวที่พี่เจตชอบมากเลยคือ mood tracking อะไรพวกเนี้ยมันคือการแบบได้มา aware ได้มาตรวจได้มา monitoring ตัวเองอะว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างแล้ว skill เป็นยังไงบ้างmind เป็นยังไงบ้าง มันจะทำงานควบคู่กันไปฉะนั้นแล้วสิ่งที่ Buddy ทำอยู่เนี่ยพี่เจตค่อนข้างที่จะ support มากๆเพราะว่ามันสำคัญกับอุตสาหกรรม e-sport ที่ต้องใช้ตรรกะในการทำงาน แต่บางครั้งลืม เรื่อง mind เรื่อง mental health ไป อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ
โอเคเลยค่ะ วันนี้ได้ทั้งความรู้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในทั้งมิติของ e-sport คืออะไร แล้วก็ในมิติของการที่ community เนี้ยมันกำลังเริ่มเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจมากขึ้นในประเทศไทยเนาะมีหลากหลาย stakeholder มากเลยอะ่ะเออมีทั้งผู้แข่ง มีทั้งแฟนคลับ
ครับ
มีทั้งลีก มีทั้งแต่ละทีม แต่ละ community แล้วก็หนึ่งใน community ก็คือของ Athron นะคะที่
ครับ
เล็งเห็นถึงการปูพื้น เพราะว่าแน่นอนแหละการเล่นเกม การมีมือถือเครื่องหนึ่งเดี๋ยวนี้มันใครก็ได้แล้วอะเข้าถึงได้ทุกคนเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้บริหารแบบทุกคน สามารถอยู่ในเกมเดียวกันได้หมดถูกไหมเออเพราะฉะนั้นแบบเนี่ยการเข้าใจพื้นฐานที่แข็งแรงไปด้วยกันเนี่ยก็น่าจะเป็นการ build community ที่ ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราเนาะจริงๆเพราะว่าแบบมันคือจุดประสงค์ของเราในวันนี้เลยค่ะที่เราอยากจะมาฟังใน
อืม
community ต่างๆว่าเอ๊ะเรื่องสุขภาพจิตมีบทสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนแล้วเราสามารถเข้าไปเสริมสร้างอะไรในนั้นได้บ้างวันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่าเราเล่นเกมเพื่อให้เราผ่อนคลายนะคะเราอย่ากดดัน
<laughs>
แล้วเราก็มี self awareness
ครับ
เล่นแล้วก็ให้รู้ว่าเราเล่นแล้วเราสนุก
อืม
เราเล่นแล้วเราผ่อนคลายเราเล่นแล้วเรารู้สึกอย่างไรในแต่ละอันแล้วก็
อือฮึ ครับ
อย่าไปด่าคนอื่น
หมายถึงพี่
นะคะ <laughs> รวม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 นะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกบางทีเขาก็อาจจะมาด้วยมูดง่วงนอน
<laughs> อ๋อ ใช่ไหม
มูดที่เขาเหนื่อยมากแล้วหรือเพิ่งมาเล่นครั้งแรก
เออ อ่าฮะ
นี่อาจจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาก็ได้ในการแบบ
อ่าฮะ
enter เข้ามาในเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ติดตัวเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อือฮึ
วันนี้ขอบคุณพี่เจตมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากครับยินดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Buddy Talk Hear Share Heal ฟังเพื่อเข้าใจแชร์ให้รู้สึกไปกับ Buddy Thai Application